ดีฮะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องซูเปอร์แฟรงค์อ่าฮะวันนี้ฮะเราจะไปตามหาน้องปอมนี่หายากกันเขาว่ากันว่ามันคือน้องปอมนี่ซานต้าว้าวมันกำลังจะเข้าถึงเทศกาลคริสต์มาสแล้วไงทุกคนเราจะต้องไปตามหาให้ได้ก่อนที่คริสต์มาสจะหมดและเราจะไม่ได้เจอน้องปอมนี่คริสต์มาสไปดูกันดีกว่าว่ามันจะบันเทิงขนาดไหน Let's go โอ้ยพี่หลอก
ให้ให้หมาเงา
ลูกพี่วันนี้เราอยู่ใน Digital Circus อีกแล้ว
ว้าว husky ดูดิฤดูนี้หิมะกำลังจะตกอย่างทั่วถึงเลยทีเดียวเชียว
ใช่แล้วพี่เราพูดถึงหิมะแล้วที่เนี่ยมันมีปอมนี่ที่แบบว่าพิเศษไม่เหมือนใครด้วย
ยังไงสิ
เราจะต้องไปตามหาเขาให้เจอพี่แล้วเขาคือซานต้าปอมนี่
ว้าวซานต้าปอมนี่อยากจะพบปะอยากจะเจอซะเหลือเกินอ่ะเจอแต่เจอแต่ปอมนี่ตัวเล็กเนี่ย
นั่นมันเพื่อนพี่เหรอ
อ่ะ
เนี่ยเขาชื่อเออขันพระเวทพี่เหรอ
อย่าพยายามอ่านเลย husky ชื่อเขาอ่านยากเกินไปหากันดีกว่า
แล้วเริ่มจากไหนดีพี่ล็อกตรงนี้ไหมอะ
การที่แกเป็นหมาเนี่ยแกจะมีจมูกที่ดีกว่ามนุษย์แกเข้าใจไหมแกก็ใช้จมูกเนี่ยจมูกเนี่ยดมกลิ่นตามหาเขาสิ
มาได้กินแล้วพี่ล็อกทางนี้เนี่ยมีเบอร์เกอร์ด้วย
นี่มันกินของกินไว้ด้วย
นี่เลยพี่ล็อกในเต็นท์เนี่ยหมาเชื่อมัน
เอ้ยไอเต็นท์นี่มันหน้าเหมือนบ้านที่เราสร้างเลยนี่หว่าไอ้ลูกกระจอก
นี่เลยพี่ล็อกหมาเจอปอมนี่ easy อยู่ในนี่
ว้าววางไว้ตรงนี้ใครก็คงหาเจอหรอกไอ้ husky
ว้าวพี่ลองดูเดินดุกดิกน่ารักด้วย
ว้าวน่ารักไม่เหมือนกับแกเลยน่ากวนตีน
เฮ้ยหมาก็น่ารักแล้วทำไมน้องปอมนี่ตาเป็นงั้น
เออเออตาเหมือนไปโดนอะไรต่อยตามา
ตาเหมือนเจ๊เจ๊เลยนอนดึกเบ้าตาดำ
นั่นน่ะสิไปกันต่อเลย husky เอ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงนะ อุ๊ย husky ฉันได้กลิ่นอะไรแปลกๆจากหลังเต็นท์ว่ะ
รู้ไหมนั่นมันหน้าที่หมา
ก็หมามันไม่ยอมทำหน้าที่ฉันก็เลยต้องดมเองยังไงล่ะ
เช็คอิน
นี่แหละหน้าที่หมา <laughs> ฉี่ใส่เต็นท์เฉย
พี่ลองหมาเจอสาหร่ายด้วย
ไอ้ husky ไม่ได้อยากจะรู้ว่ามีสาหร่ายตรงนี้
โอ้นั่นไงพี่ลองมาเจอ
นั่นไงตัวตลกจากแมคโดนัลล์
หน้าเหมือนพี่หรอก
<laughs> ไอ้หมาโง่
ไม่แปลงเสีย
เขาชื่อว่าคอฟโมยังไงล่ะนี่เจ๊กึกจะว่าไปก็เหมือนเอาไส้กรอกมาติดหน้าเขาเหมือนกันนะเนี่ย
พี่เราเมื่อกี้มาเจออะไรบางอย่างด้วย
อยู่ตรงไหนล่ะ
บนนั่น
ว้า ไกลสุดฟ้าเลยทีเดียวเชียวล่ะ
เราจะขึ้นไปเอาไง
เออไปขึ้นเครื่องบินดีกว่าไหม husky
งั้นงั้นเราไปเอาตัวอื่นก่อนไหมอะ
เออเป็นความคิดที่ดีมากเป็นความคิดที่ดีมาก
หีบสมบัติร่ำรวยนี่คืออะไร
ของฟรีใช่ป่ะ husky เราสองคนได้ชอบของฟรีอยู่แล้ว
เจ๊มาได้อะไรก็ไม่รู้พี่เหรอว่าได้ตังค์ฟรีด้วย
ว้าวได้ตังค์มาห้าร้อยบาท husky ฉันเจอแล้วนี่ไงนี่ไงเดินตรงมาเลยนี่ <laughs> พี่ชายฟันปลอมเคนคนนี้นี่เอง
ว้าวเขายืนหัวโดขนาดนี้เราไม่เห็นเขาได้ไง
ไประดับ easy โหใครก็ต้องหาเจออยู่แล้วแหละ
ว้าว
ว้าว ว้าว
จัดฟันไหมครับ
โอ้โหน่าเชื่อถือมากเลยใครจะมาจัดฟันกับแกเดี๋ยวดูดิฟันออกมาอยู่ข้างนอกลูกตา
คือ ฮือฮือฮือฮ่าฮ่า
เป็นไรตลกอะไร husky
ด้วยสายตาอันเฉียบแหลมของ husky
อย่าบอกนะอ๋อนี่ไงตือดื้อดื้อตือดื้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 อ
นั่นไงหมาเจอแล้วพี่เราก็ต้องไปหาเขา
มันต้องว่ายน้ำไปเอากันสักหน่อยแล้วอย่า
พี่ทำอะไร
ว่ายน้ำตัวเย่ฮิ
ลูกพี่ก็แหกตาแหกตูดดูเพื่อนเขาโดดบนใบบัวกันหมดเบ้
<laughs> อะเบอร์ เบอร์เป็นไงล่ะกลับร่างตัวเองก่อน husky กลับร่างเดิมมันจะโดดเก่งขึ้น
ใช่เลยพี่ล็อกตัวเมื่อกี้ไม่เป็นมงคล
นี่โดดโดดแบบจึ๊ก
ว้าวเด้งดึง
จึ๊กบ๊ บ้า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  ไอ้ไอ้แฟง
เบ้
ไอ้หมาโง่แกมาชนตูดจะทำไมได้ล่วงลงน้ำไหล
เอามาชนเหรอ
เออหมาที่เลี้ยงไม่รู้ชนเนี่ย
มาไหนล่ะ เบ้เบ้
ตัวแย่
ลูกพี่มันควรจะง่ายนิดเดียวไม่ใช่เหรอ
โดดทีละคนนะโดดทีละคนไม่ต้องแย่งกันนะโอเคปะ
โนโนเบคอนเกือบเหยียบหัว husky เบ
<laughs> หลักก่อยไอ้ husky
ลูกพี่ทำไมมันยากจังอะ
มันไม่ได้ยากหรอกเรากากนี่ไงฉันฉันมาได้แล้วก็จบจบเย้น้องรากาต้าระดับ hard ที่อยู่กลางมหาสมุทร
ลองมาดู
<laughs>
One hour later.
เออไอ้ husky แกจะสิงร่างฉันหรือไงล่ะ
เจมาได้แล้วพี่เหรอ
สุดยอดไปเลยไปที่ไหนกันต่อดี
ขอสำรวจเรือหน่อยมีของกินเปล่า
นี่ตัวนี้ขึ้นได้หรือเปล่าอุ้ยโอ้โจว้าว husky เข้าปล่องมาแล้วเข้า
ดูพี่ไปไหนอะ
ฉันเข้าปล่องมาหลงเข้ามาในเรือเดี๋ย
ว้าวเราเข้าเรือได้ด้วยเจอพี่ชายคนขับเรือสองคน
รู้ได้ไงเขาเป็นคนขับเรือเขาอาจจะเป็นภารโรงก็ได้
ก็เขาอยู่บนเรือ
เขาชื่ออดัมกับจัสตินนี่โอ้เป็นหมอ <laughs> เป็น morph ด้วยเหรอเนี่ย
ในหมาอยากรู้อยากลองว้าวหมากลายเป็นพี่ชายผมทองพี่เหรอ
แบบ husky ใช้กดผิดกับ spawn เฉย
พี่ลองหมามีปัญหานิดหน่อย
ทำไมสิ
กับร่างตัวเองไง
<laughs> กดไปที่ morph นั่นแหละแล้วก็กดขึ้นร่างเดิม
ว้าวพี่ล็อกฉลาดเฉลียวมากเลยเหรอ
ไม่งั้นจะเก็บกันมาเลี้ยงได้ไงล่ะ husky ตัวต่อไปกันเลยไหม
ไปนี่เลยดีกว่าพี่ล็อกมาเห็นสไลเดอร์น่าเล่นหมอ
ว้าวสไลเดอร์สีแดงแรงสามเท่าโอ้ยมีตัวอะไรยืนจังก้าอยู่ด้านบน husky มันยืนเตะจุย
ไหนอะหมาไม่เห็นจะเจอว้าวเบ้อไหลไปแล้วพี่ล็อกนี่ไงได้แล้วแกงเกิล
ว้าวนั่นมันนั่นมันแกงกระลจริงๆด้วยแกงกระลแป๊บหนึ่ง <laughs> หน้าทิมครับหน้าทิมต่ำไอ้ไอ้ husky หลบไปจิไอ้แฟงมันขวางทางนะเนี่ย
มาเหยียบหน้าพี่เราพอดี
นี่แกงสกลลเป็นตัวละครที่ร้องไห้ตลอดเวลาโอ้โหตัวนี้เป็นโครงกระดูกด้วยไม่ใช่ริบบิ้นธรรมดา
พี่เรามาหิวข้าว
เออน่าจะต้องกินหลายจานอยู่ละ
มาท้องว่างมากเลยพี่ล็อกเนี่ยท้องว่างโบเวเลย
ไปเหอะไปหาข้าวกินกันดีกว่า
ดูพี่ลองสไลด์ลงไปเสีย
สไลด์ลงไปตรงไหนอ่ะ
เนี่ยลงน้ำบันเทิงตรงเนี้ยมันเล่นได้พี่เหรอ
ก็จริงเหรองั้นฉันขออีกรอบหนึ่งเดี๋ยวฉันไปเล่นจากข้างบนเจ๊กึกว้าวบ๊อบโอ้ยโอ้ husky สุดยอด แบบสไลเดอร์มันค้างว่ะ
ก็พี่ล็อกตัวเบา
เจ๊กึก ฉันเป็นโรคขี้เต็มท้องมันโอ้นี่กำลังจะตกแล้วว้าวสุดยอดไปเลยว้าวบ๊อบ
เฮ้อ
ไอหมาโง่
ก็พี่ล็อกติดตอง ลูกพี่มาเจออะไรอยู่ตรงใต้ชิงช้าด้วย
ไหนซิว้าวนี่ไงพี่ชายแจ็ค
ยิ้มฟันเหลืองเหมือนพี่ล็อกเลย
โอ้นานๆแปรงฟันทีไปไหนตัวเนี้ย
ว้าว
husky ฉันว่าเขาต้องหาหมอฟันแคะขี้หินขี้ปูนบ้างนะ
นั่นสิพี่ล็อกลูกพี่มาอยากขึ้นไปเอาตัวข้างบน
โอ้ใช่แล้วมันอยู่ข้างบนสุดเลย husky เราจะขึ้นไปอย่างไรสิเจ๊กึกนี่ไงนี่ไง husky เจ๊กึกเจ๊กึกเจ๊กึก
ฮเบ
ไอ้ไอ้ โหนดมันขึ้นยังไงวะขึ้นยากจะเกิด
ลูกพี่เดี๋ยวก่อนมามีไอเดียดีๆ
ไอเดียอะไรของแกวะเนี่ย
เมื่อกี้ไงที่หมาเข้าไปในร้านขายของพี่ลองหมาเห็นลูกสโป่ง
ลูกสโป่งเอาไปทำอะไรอ่ะ
เพื่อเราจะลอยขึ้นไปเอาได้
เอ้ยเป็นฟาร์มคิดที่ดีได้เนี่ยลองซื้อมาดูสิตังพอหรือเปล่าเหอะ
นี่ไงมีตังค์ซื้อลูกโป่ง
นี่ลูกโป่งน้อยกลอยใจลูกหัวใจด้วยว้าวกระโดดสุ <laughs> กระโดดทีจะออกนอกจักรวาล
ทำไมลูกพี่กระโดดสูงงั้นน่ะ
อันแน่นอนคนมันเก่ง
นี่เลยพี่เหรอเรามีหนทางขึ้นไปเอาตัวนั่นแล้ว
<laughs> ฮัสกี้เดอ <laughs> โดดทีเดียวถึงมีอยู่จริงของแท้
นินเนี่ยมามาแล้ว
วายช้ากว่าฉันว่ะ
ทำไมพี่ล็อกโดดเร็ว
แน่นอนดูดิฉันโดดสูงไปละว้าวบ้าบ้าบอ
เฮ้ยหมาอยากเป็นบ้าง ทำไมหมาโดดได้เตี้ยแค่นี้เองอะ
วาย <laughs> ลูกกระจอกอย่าพยายามเลย
ทำไมพี่ล็อกโดดสูงอะ
ไอ้ฉันเก่งยังไงล่ะเน่แบบบ้าบ้าบอ
มาไปด้วย
จะไปอะไรละเก็บแล้วจะโดดสูงไปไหนฮัสกี้
ลูกพี่มาเจออะไรตรงนี้
ไปดูน่าสนุกแป๊บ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 ฮัสกี้เขาเขียนว่า danger
Danger แปลว่าลุยโล
no no danger บ้านแกแปลว่าโดยโลดเหรอวะเนี่ย
ลูกพี่มาอยู่ที่ไหนไม่รู้
เฮ้ยโอ้โหมีแต่ฟาร์มมืด อ้าวอ้าว
ลูกพี่ออกไปทำไม
เดินผิดเดินผิดต้องเดินใหม่เลยเนี่ยไอ้ฮัสกี้
พี่เราหมาอยากลองไปในตัวเมื่อกี้ที่เก็บมายังไม่ได้ลองแปลงเลยพี่เราว้า
ลองดูดิ
วยกตาเขาไม่สามัคคีกันเลย
<laughs> ตกใจที่แกเหรอวะเนี่ย
ใช่
<laughs> โอ้น่ากลัวมากฮัสกี้
นี่ไงหมามีสัญลักษณ์เป็นลูกโป่งน้อยกอยใจ
ฮัสกี้เดินไปนี่เร็วเข้า
ว้าวออฟสบิโอ้พี่ล็อกหมาเห็นมีกริดอยู่ข้างบนนั่นน่ะ
ใช่เลยเราต้องไปพิชิต obby ในการโดดขึ้นไปฮัสกี้เน่ได้แล้วเป็นไงล่ะ
หมาจะโกงด้วยลูกโป่งเฮ้
เฮ้ย
น้องกริดปอมนี่ระดับยาก
ว้าวสุดยอดนะหน้าตาจะหล่อเท่แค่ไหนขอลองดูหน่อยซิมีปัญหานิดหน่อย
เจ้าหมอย
หาไม่เจออ๋อเจอเจอแล้วเจอแล้ว
นี่ไงโอ้โหน้องปอมนี่ที่ไฟช็อตไฟดูด
น้องปอมนี่เนี่ยช้าไงปิงเยอะ กระตุกกระตุก
น้องปอมนี่งึ่งงึ่งงักงัก
เฮ้ยไอ้ฮัสกี้มันนี่เร็วเข้า
มาไหน
นี่ไงมันมีทางไปต่อ
ว้าวนี่เราก็ยืนจังก้าอยู่นั่นหน้าเหมือนพี่ล็อกเลย
สุดน่าจะไม่ได้เป็นสามเหลี่ยมอย่างนี้ได้ไหม
แต่มันตาปือเหมือนพี่เหรอ
ไอ้บ้าก็
เนี่ยพี่ล็อกดูดิหน้าเหมือนพี่ล็อกเลยเมาขี้
มันเหมือนตรงไหนไม่เหมือนเว้ย
เหมือนหมา
ไอ้แฝงไอ้ไอ้ตรงนี้ใช่หรือเปล่าเนี่ยเต้าหู้ปลารูปดาวเนี่ย
นี่ไงพี่ล็อกเรามีลูกสโป่งให้ชา
ว้าว จริงด้วยฮัสกี้มันเป็น morph
ว้าวลูกชิ้น เอ็ม เค พี่ล็อกมาอยู่ข้าว
Star Glowing แล้วไหนน้องซานต้าปอมนี่มาฮัสกี้ที่แห่งนี้คงไม่มีสินะ
ซานต้ ต้าบ้านพี่เราอยู่ในถ้ำเหรอ
ไอ้ไอ้หมาโง่มันจะจะมากเกินไปแล้วนะตบกระโหลกทีหนึ่งดีไหม
ซานต้าก็ต้องอยู่ขั้วโลกเหนือดิ
อ่ะงั้นกลับบ้านก่อนกลับสปอนก่อนแป๊บหนึ่ง
ลูกพี่หมาเจอประตูปริศนา
เดี๋ยวนะปกติมันจะมามีประตูมาตั้งตรงนี้ได้ไงวะเนี่ย
เขาบอกว่ามันคือทางออกด้วยพี่ลองลองไหมอะ
อ่ะลองดูนะ
พี่ลองไปก่อนเลย
<laughs> แล้วจะถามมันเพื่อนี่ไงฉันเข้ามาแล้ว husky
ลูกพี่รอหมาด้วยหมากำลังตามไปว้าว
เหมือนมีพลังงานบางอย่างจ้องมองอยู่
หน้าเหมือนปู่ของปู่ของปู่ผมเลยอะ
เออดีแล้วที่หน้าเหมือนฉันเฮ้อ
เย้ยมันคือตัวอะไรอะพี่เหรอ
โอ้โนก็คือ Crazy Cosmo ยา
ทรงผมไปตัดร้านเดียวกับ husky มาเหรอ
<laughs> ชงชางเหมือนกันเลยเป็นลุงลังบอยแล้วทำไมดวงตาเขาเยอะเหลือเกิน
เขาเป็นสับปะรดพี่เหรอ
เออนั่นน่ะเด
เราต้องมาสำรวจเผื่อมันมีอะไรอยู่ในนี้อีกพี่เหรอ
มันจะไปมีได้ไง husky มันก็ไม่เห็นจะมีอะไรเลย
ลูกพี่หมาเห็นเบคอนวาร์ปเข้าไปในนั้น
ไม่จริงเหรอ
นี่ไง
เป็นไปได้ไงสิไม่เห็นมีเลย husky แกเข้าไปได้ไงว้าว
ลูกสะพี่มาเจอ
อันนี้มันตัวชานมไข่มุกที่มีฟันว้าวระดับ extreme เลยทีเดียวเชียว
บับสเบิล ว้าวหมากฝรั่งพี่ เลือกที่ไหน
ดี ดี husky นี่แกป่าวะ
สัญลักษณ์ของหมาคือลูกโป่งพี่เหรอ
นี่ไงฉันก็มีลูกสปอง
ลูกพี่หมาเห็นอะไรข้างหน้าด้วยมีหิมะตกด้วย
โอ้จริงด้วย husky ก่อนอื่นกลับร่างก่อนเดี๋ยวหากันไม่เจอ
กลับล่างโอ้มีมีมีเบคอนเป็นไกด์นำทางด้วยพี่เหรอพี่เราไปไหน
เนี่ยรออยู่ข้างบนเนี่ย
ลูกพี่ทำไมลูกพี่กระโดดสูงลูกพี่ซื้อลูกโป่งคนละล้านกับ husky เหรอ
ร้านเดียวกันแหละแต่ของฉันฮีเลียมเยอะกว่าของแกเข้าใจปะ
นินนั่นนี่มันที่ไหนอะ
เฮ้ยอ้าวเข้ามาเป็นเมืองหิมะว้าว husky เมืองนี้หิมะตกเป็นจำนวนมาก
แล้วนี่มันมีธารน้ำแข็งไปไหน
น่าจะไปรู้เหรอ husky
เราต้องไปสำรวจพี่เหรอ
เฮ้ยไอ้ husky แกอย่าเล่นโกงดิ
เบ้
อ๋อคนผู้ชมครับนี่ขนาดมาถึงลูกโป่งมันจะกระโดดตกเหวเลยโอ้ยไอ้บัก
ดีอะพี่
โหนเริ่มใหม่หมดแล้ว
เฮ้ยครั้งนี้แหละพี่ล็อกหมาจะมาโกงนี่หมาจะมาโดดกลางทาง
เมื่อกี้ฉันไม่เอาจริงบอกเลย
หมาก็ยังไม่ได้เอาจิกเฮ้ยเจ๊เจ๊มาได้เลยก็ไม่รู้ม็อบล่องหนพี่เหรอ ลูกพี่ไปไหน
ไม่มีอะไรไม่มีอะไร
ไว้ทุกคนพี่ล็อกตู้เย่
ไอ้มาก็
ลูกพี่ดู
ว้าวในที่สุดก็ได้เป็นแบบไอซ์คิงเกอร์
มีน้ำแข็งขึ้นหัวมีหิมะร่วงหล่นด้วย
หิมะหรือรังแคก่อน
แล้วพี่ลองดูน้ำแข็งที่อยู่ข้างบนเนี่ยเหมือนมัดจุกเลยอะ
<laughs> นั่นนะเดเหมือนก้อนเห็ดอะไรสักอย่างหนึ่ง
เราจะออกไปจากตรงนี้ไงอะพี่
นั่นแหละวิธีนั่นแหละถูกต้องแล้ว husky เจ้า
จะเบ้
<laughs> ไอ้หมาก็ยังจะตกอีกแล้วเนี่ย
ลูกพี่นี่ไงมันยังมีเต็นท์ให้สำรวจอีก
ฉันว่าคราวนี้ไม่ต้องใช้แล้วล่ะ husky เพราะเราเหลือแค่ตัวสุดท้ายตัวเดียวแล้ว
พี่ลองแล้วค้างคาวหน้าหมาเมื่อกี้อะไร
มองไม่ทันใครวะ
แวบหายไปแล้วเหมือนผีหลอกนี่ไงซานต้าปอมนี่
เจ้าปอมนี่ที่มีหิมะตกตลอดเวลาน่ารักสุดๆเฮ้ย
น่ารักเหมือน husky นี่เลย Jingle bell jingle bell jingle all the way เย้ในที่สุดเราก็ตามหาปอมนี่ซานต้าจนเจอ
เออ husky มีอะไรจะบอกอะ
บอกอะไร
มันยังไม่ถึงวันคริสต์มาสอะ
ก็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 ล่วงหน้าไงพี่
มันก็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 เลยแหละ
ปอมนี่ต้องแบบว่ามาจัดงานคริสต์มาสล่วงหน้าไงต้องเตรียมของขวัญไว้ก่อนไม่งั้นเดี๋ยวแจกไม่ทันนะพี่หรอก
เน่โชว์เบรกแดนแล้วกันน้องปอมนี่โชว์เบรกแดนเน่ก็เจอก็เจอก็เจอเน่เทพล่ะ
ว้าวสุดยอดไปเลยอ่ะเออแล้วเบคอนมา slow motion ตุ๊ดๆอะไรอยู่ตรงนี้พี่เรามากลัว
เบคอนทำไมเบคอนมันจะ slow motion ขนาดนี้วะเนี่ย
ทุกคนเบคอนคนนี้พังมากอะ
เบคอนเน็ตกระตุกกระบ้า
พี่ชายเป็นไรเปล่า พี่ชาย
<laughs>
นั่นแหละฮะทุกคนเราสามารถพิชิตหาปอมนี่ได้ครบหมดทั้งสิบหกตัวแล้วถ้าทุกคนชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้หมาและก็ลูกพี่ด้วยเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย
เชิบเชิบเชิบเต้นโชว์
นี่เนี่ยลงไปนี่เนี่ยละแกพี่
อะไรไว้ฮัสกี้
เบ้